สวัสดีครับ ต้อนรับเข้าสู่พิกัดกีฬาช่วงเที่ยงอยู่กับผมธนรัตน์คูสมบัตินะครับ มาเริ่มกันที่ฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกรอบ 16 ทีมสุดท้ายนัดแรกนะครับ คู่เอกนั้นบาเยิร์น มิวนิคจากเยอรมนีจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของอาร์เซนอลจากอังกฤษนะครับ มาดู 16 ทีมสุดท้ายนะครับสำหรับยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกเกมแรกนะครับ โดยคู่เอกอยู่ที่อาริอันส์อารีนาบาเยิร์น มิวนิคจากเยอรมนีจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของอาร์เซนอลครับ มาดูความพร้อมของบาเยิร์นกันก่อนนะครับ เกมนี้ความพร้อมนั้นขาดเพียงแค่เชโรมโบเต็งและฟรองก์ริเบรี่ที่บาดเจ็บ แต่ว่าแนวรับยังมีทั้งคาบี้มาร์ติเนสนะครับจับคู่กับมัตฮูเมลส์ด้านกลางมีชาบี้อรองโซน่าจะผ่านความฟิตลงมาปั้นเกมร่วมกับอาร์ตูโรบีดาวเตียโกคันตาร่านะครับส่วนแดนหน้าจะใช้ 3 ประสานคือโทมัสมุลเลอร์อาเจนร็อบเบนและโรเบิร์ตเรบานดอฟสกี้นะฮะส่วนทีมเยือนอาร์เซนอลจากอังกฤษเกมนี้จะยังไม่มีอารอนรัมซี่ยายาซานโนโกซานติโอคาโซล่านะครับรวมไปถึงมาริโอดิบูชีพวกนี้บาดเจ็บทั้งหมดครับแต่ว่าจะได้กาดิชชาก้ากลับมาเป็นตัวเลือกอีกครั้งหลังจากติดโทษแบนในเกมลีก แนวรับยังมีสกุรานมุตาฟีจับคู่กับโรลองกอสเซนี่นะครับด้านกลางมีโมฮัมเหม็ดเอลนานี่ประสานงานร่วมกับฟรานซิสกอกโกแลงแนวรุกใช้เดนนี่เวลเบกเมซุตโอซิลเจวาคอตคอยปั้นเกมให้กับทางอเล็กซิสซานเชสนะครับการพบกัน 5 นัดหลังสุดของคู่นี้เจอกันค่อนข้างบ่อยในแชมเปี้ยนส์ลีกนะครับต่างฝ่ายต่างชนะได้ทีมละ 2 นัดเสมอกัน 1 นัด ครั้งล่าสุดที่เจอกันในรอบแบ่งกลุ่มเมื่อซีซั่นที่แล้วนะครับบาเยิร์นนี่ถล่มอาร์เซนอลขาดลอยไป 5-1 ส่วนเกมอีกคู่หนึ่งนะครับแข่งเวลาเดียวกันคือตี 2:45 นาทีเรอัลมาดริดจากสเปนจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนนาโปลีจากอิตาลีนะครับ